ผู้รับผิดชอบคำพูด
ครับ
พิสูจน์ได้เป็นวิทยาศาสตร์
อืมเป็นวิทยาศาสตร์
ตาตายโกสันสัญชัย ต้นไม้เนี่ยผมคุยกับเขาได้ไรแดงตัวเป็นยังไงครับ ไม่เคยเห็นมาสามสิบปีแล้ว ยาเชื้อราไม่เคยแตะ ก็ดึงพวงสมัยก่อนไม่มีใครรู้จักนะ จริงๆแล้วผมถนัดอย่างเดียวเรื่องตีฟันทั้งไล่แทง
<laughs>
สี่แยกราชประสงค์นี่ผมทำให้รถติดมาหมดแล้ว
ในอนาคตความร่วมมือระหว่างผู้ ผู้ส่งออกหรือเป็นคนที่ทำตลาดอย่างล้งอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
กับความร่วมมือของสวนเนี่ยเราจะจับมือแบบไหนดี
ผู้ผลิตก็คือทำตามที่ตลาดต้องการ
ครับ
ถามว่าแล้วผู้ผลิตสามารถส่งออกได้เองไหม ได้ แต่มันไกลเกินเอื้อมคุณ ทีนี้ เมื่อผลิตไปแล้ว หลายคน พยายามจะกำจัดพ่อค้าคนกลาง
คนที่ก่อนที่จะไปถึงล้งอ่ะครับ
ก่อนที่จะถึงลงก่อนที่จะถึงลงผมบอกเลยว่าพ่อค้าคนกลาง ผมไม่เห็นด้วยที่ใครจะ เอาพ่อค้าคนกลางออกจากระบบ
อืม
หลายคนเฮ้ยก็มันเอากำไรเยอะเกินเอา
อืม
คุณผู้ผลิตคุณเวลาคุณขายของตาคุณก็ต้องกว้างสิ
อืม
ราคาเขาควรจะอย่าเท่าไหร่
อืม
เพราะว่าพ่อค้าคนกลางนี้จะเป็นคนที่รวบรวมสินค้าและกระจายสินค้า
อืม
ไปอย่างลงลงยิงตรงกับชาวสวนเมื่อไหร่ปัญหาเกิดแต่พ่อค้าคนกลางมีข้อเสียตรงนี้ว่าคุณไม่รู้จักพอ
อืม
คุณใช้เงินต่อเงินแต่คุณเอาเยอะเกินไป คุณไม่ต้องลงทุนเลยคุณแค่มีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง เช้าคุณเช็คเลยคุณซื้อเท่าไหร่ เขาควรจะไปซื้อเท่าไหร่คุณควรจะเอาเท่าที่คุณ
พอเหมาะพอเหมาะ
พอได้อะพอเหมาะดีกว่าผมว่ามันช่วยได้
ควรมีมาตรการราคากลาง
ราคากลางถูกต้อง
คร่าวๆที่ประกาศมาก่อนว่าราคาควรจะอยู่ประมาณนี้ในช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้ให้เป็นหลักไว้ก่อนเป็นหลักไว้ก่อนขึ้นลงนิดหน่อยว่ากันอ่าเป็นหลักไว้ก่อนตามสภาพของในสวนอ่าว่ากันไป
อ่าแต่ละเดือน อ่าบวกลบนิดหน่อยเราไม่ว่ากัน ใช่มันอยู่กันได้นะ
อยู่กันได้ก็อยู่กันได้ครับใช่ครับ
ทุเรียน พอหมอนทองต้องราคาเท่านี้ถึงเท่านี้อยู่ในเกณฑ์
อืม ประมาณไว้อ่า
อ่ะสมมติหมอนทองแปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบโอเค
อ่าโอเค
อยู่ในสวิงนี้
อ่า
แล้วอ่อนแก่มันก็จะหมดไปด้วยนะ
ครับแล้วชาวสวนน่าจะถ้าเกิดทำอย่างที่เหียพูดนะครับมีแกลบราคามีช่วงเวลาอย่างเงี้ยสุดท้ายเนี่ยเราจะมาคุยกันเรื่องเฉลี่ยปีนี้เราได้เท่าไหร่
มันจะง่ายมาก
แล้วมันก็เราก็จะรู้ว่าเราจะควบคุมต้นทุนยังไง
คือตอนนี้ชาวสวนทำมาชาวสวนไม่รู้ว่าปีนี้กูจะขายได้กี่บาท
อ่าก็เลยต้อง
กูจะเหลือเท่าไหร่แต่ถ้ามันมีมีราคากลางบวกลบเท่านี้นะสำหรับพันนี้พันนี้พันนี้
ก็เลยต้อง อ่า ครับ ครับ อืมอืม
ในช่วงเดือนนี้ ชาวสวนคุณก็เลือกทำเลือกลงทุนรู้ต้นทุนด้วยเพราะเรารู้แล้วราคาก็ประมาณนี้
อืม อืมอืมอืม ช่วงนั้นประมาณนี้
เออ
พูดถึงเรื่องมาตรการของรัฐเนาะอย่างเช่นที่เขามีประกาศมาว่าอ่าเดี๋ยวจะต้องมีวันตัดที่สิบเมษา เพื่อป้องกันทุเรียนอ่อนอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้ทางส่วนตัวส่วนตัวเฮียหมามองว่า
<laughs> ฮามาก ฮามาก
มันมันเป็นไปได้ไหม หรือมันมีประโยชน์หรือมีข้อเสียดียังไงครับในมุมมองของในฐานะที่เป็นกูรูด้านสวนอยู่
เอ่อ ข้อนี้แหละดีมากเลย
อืม
ที่จะให้ผมดำน้ำผมจะมุดดินตลอดผมไม่ขึ้นบนดินหรอก
<laughs>
บ้าหรือเปล่าทุเรียนตัดก่อนสิบเมษาเฉพาะพันหมอนทอง
ครับ
อ่าเฉพาะยังดีนะยังเฉพาะพันหมอนทองพูดง่ายๆเอาอย่างนี้
ครับ
ผมมีหมอนรุ่นจะตัดอ่าเดือนเนี้ยเดือนกุมภาเนี่ยผมมีตอนนี้อยู่สักประมาณไม่เกินสามตัน
ครับ อืม
แล้วผมจะต้องเอา สมมุตินะ ตามที่คุณวางมาผมต้องเอาหมอนลูกนี้ ไปแจ้งหน่วยงาน
ครับ
แล้วไร้สาระให้ไปแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านนี่ไร้สาระเลย
อืมอืม
ไม่ใช่หน้าที่เขานะ
อืม
เราต้องไปที่เกษตรพื้นที่
เกษตรอำเภอ
เออไม่ใช่ไปกำนันผู้ใหญ่มันตลก เขาไม่ได้มีหน้าที่
<laughs> ใช่
หรือไปอ่ะไปตรวจที่สภ
ครับ
หกอะไรก็ว่ากันไป
ครับ ครับ
คุณจะได้มีเครื่องไม้เครื่องมือแล้วเป็นมาตรฐานออกกฎหมายมาผมเป็นประชาชน
เราต้องทำตามอยู่แล้ว
เราต้องทำตามแต่คุณต้องทำออก
ใช่
step หนึ่ง สอง สามให้มันให้มันรู้สึกเออง่ายเวลาแล้วผมอินผมอยากทำตาม
อ่าง่ายครอบคลุมแล้วมันจริง
มันทำง่ายอ่ะ
ให้มันเออ มันง่ายแล้วมันจริงด้วยอ่ะ
แต่นี่คุณออกมาเสร็จ เพราะ
ทำได้ไหม
ทุเรียนเหียรุ่นรุ่นหน้าสมมุติเหียมีห้าร้อยโลกูต้องเสียเวลาไปตรวจ
ครับครับ เออ
กูวิ่งมาลงก็รอพอโทรบอกลงผ่านแล้วครับลงบอกโอ้นี่ติดคิวพรุ่งนี้อีกเฮ้ยอาชีพผม
อืม
กูต้องรอพรุ่งนี้อีกเหรอเพื่อทุเรียนไม่กี่โลเนี่ยนะ
อืมอืม เฮ้ยบาง บางที่เขาบอก สองวัน สามวันเลยนะครับ
ก็โอ้โหตายสิครับ
<laughs> รอผล สองสามวันเลยนะครับ
คือคุณทำงานทุกวันคุณมีเงินเดือนกินแต่ผมอะ
ครับ
มีงานทุกวันแล้วผมรอไม่ได้แบบคุณ
เออ ครับ
เอากันจริงๆเนี่ยมันย้อนแย้งเพราะฉะนั้นผมมุดดินง่ายกว่า
เออ เรื่องของ อ่า มาตรการที่ภาครัฐออกมาหรือหน่วยงานราชการออกมา อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น จี เอ พี อ่ะ ว่าเป็นประเด็น ประเด็นเขาเรียกคลาสสิกสุดละของวงการผลไม้เราเนาะ
<laughs> กำลังฮอตสุดแล้วตอนนี้
อ่ะทั้งฮอตแล้วก็คลาสสิกพูดกันมาไม่รู้กี่สิบปี ก็ยังพูดกันไม่จบ อ่ะ อันนี้ในมุมมองของเฮียที่ ที่ อ่ะ อย่างล่าสุดมีการประกาศเรื่องของมาตรการการใช้ใบ จี เอ พี เพื่อการส่งออกเนี่ย
อือฮึ
ในมุมมองเฮียมองว่ามาตรการนี้มันยังไงบ้าง ลองเป็นยังไง
โอเค ดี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 
ครับ
จี เอ พี ใช้ได้เลยแล้วแนะนำให้ทุกสวนที่สำหรับทำธุรกิจในการส่งออกทำซะ
อ่า อ่า ส่วนเพื่อการส่งออกต้องมี
ต้องมีอะแต่ถ้าขายภายในไม่ต้องนะครับอ่าขายกันเองขายออนไลน์ไม่จำเป็น
ใช้คำว่าต้องมี อ่าอ่า อ่า ครับ
นะเพราะว่า
ครับ
สินค้าคุณการันตีตัวคุณด้วยภาษาไทยกันเอง
อ่า
แต่เวลาเราขายประเทศที่สองซึ่งต่างภาษาเนี่ยมันคุยกันไม่ได้หรอก
อ่า มันต้องมีมาตรฐานเข้ามา
แล้วมันมีกฎระเบียบของของเขาเพราะนั้น
ครับ มีว่ากันด้วยพิธีสารอ่ะ ทำข้อตกลงไว้
G อ่าพิธีสาร จี เอ พี ในการส่งสินค้าไปประเทศที่สองมันก็คือบัตรประชาชนของเรา
ถูกต้อง คือการแสดงตัวตน
ถูกไหม ถูกต้อง
อืม ว่ามาจากไหนเป็นของใคร
เพราะฉะนั้นอันนี้เห็นด้วยเลยเห็นด้วยเลย
มีความจำเป็นต้องใช้ จี เอ พี ในการซื้อขายกันจะต้องระบุชื่อ
เยี่ยม อ่า
คนขายระบุชื่อคนซื้อระบุชื่ออ่าผู้ตัด
ปริมาณกะ
ระบุชื่อปริมาณ อะไรเงี้ย จำนวน ใช่ไหมครับ อันเนี้ย การซื้อขายต้องมีใบ จี เอ พี อันนี้เห็นด้วยไหมครับ
เห็นด้วยเต็ม
อันนี้เห็นด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ตรวจสอบย้อนกลับได้เลย
อ่า ว่ารู้เลยว่าเราขายใครไป ใครตัดเราไป
ใช่ใช่
เอาไปเท่าไหร่ เอาไปวันไหน เวลาเขาเอาไปส่งออก เขาก็ต้องใช้ใบนี้กำกับ
คือคือจริงๆแล้วเขาเขาผมเป็นคนเสนอ
อืมอืมอืม
อ่ะแล้วก็พยายามบอกว่า คือจริงๆ เขาบอกว่า จี เอ พี เราจะต้อง เขียนเลยขายใครปริมาณเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ระบุเลย
ครับครับ อืม คราวนี้เนี่ยการส่งต่อเนี่ยการส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นเนี่ยอย่างอย่างเฮียเนี่ยก็ได้ส่งต่อมาจากรุ่นพ่อเนาะคราวนี้การที่จะต้องถ่ายจากรุ่นของเฮียเนี่ยสู่รุ่นลูกเนี่ยเวลารุ่นลูกมาทำต่อเนี่ยรุ่นลูกก็จะมีทัศนคติอาจจะเป็นเด็กที่จบมาจาก
อืม ครับ
Google <laughs> นึกออกไหม
เด็กรุ่นใหม่ๆแนะนำเลยหนูห้ามดื้อกับพ่อแม่
ครับ ครับ
ไม่ต้องดื้อเขาแต่หนูบอกงั้นขอหนูลองสัก
ต้องพิสูจน์
ต้องพิสูจน์ให้เขาเห็น
อืมทำให้เห็น
นะใช่เพราะ
เป็นวิทยาศาสตร์นะต้องคุยกันแบบวิทยาศาสตร์มีเหตุมีผลไม่ใช่ใช้อารมณ์คุยกัน
อ่าอ่าอ่า แล้วไม่ต้องไม่ต้องไปศึกษาไม่ต้องไปค้นคว้าจับคนไหนเก่งๆในโซเชียลตอนนี้ในโซเชียลเราเก่งมากเราเสียเวลารุ่นผมอ่ะกว่าจะเรียนรู้เนี่ยโอ้โหต้องนี่ไงขาหน้าคอส
อืมต้องมีอาจารย์อ่ะ เราต้องมีอาจารย์ ต้องลงต้องทำเองไง ได้เที่ยวเลย
เพราะฉะนั้นจริงๆก็ก็เดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่จริงๆแล้ว มันเป็นยุคแล้วด้วยต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนนะเพราะอีกห้าปีทุเรียนคือทุเรียน
ครับต้องเปลี่ยนแล้วใช่ ครับ
ทุเรียนเราจะไม่จะไม่ส่งออกผลสดแล้ว
อืม
เพราะต้นทุนมันสูง
ครับ
ทุกอย่างมันแพง
ครับ
อีกหน่อยเราจะแปรรูปหมดเลย
อืมน่าจะมีการแปรรูปเยอะขึ้น
แปรรูปหมดเยอะ อีกห้าปีแปรเกือบ
อืม
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างน้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ผมเดาอย่างนี้เลยนะเพราะฉะนั้นตอนนี้
ครับ ครับ
พอผมผมเริ่มพูดเริ่มออกเพจเริ่มไปบรรยายที่นู่นทุกคนบอกโอ้ยอย่างนี้คนไทยหัวหมอสุดยอดเลยก๊อต
ยังไงฮะ
งั้นผมก็ปลูกพันธุ์ที่เนื้อเยอะๆสิเขาพูดอย่างนี้เลยนะเพราะทุเรียนคือทุเรียน
เออ
เพราะเขาต้องเอาเนื้อมาเอาเปลือกทิ้งเอาเม็ดทิ้ง
อ้าวเนื้อมาทำเอามาทำเอามาเอามาแปรรูปอ่ะ
เอาเอาเนื้อมามาปั่นมาป่น
อืมไปทำอะไรก็แล้วแต่ไปทำเป็นขนมไปทำเป็น
อ่ามาตี มาตี อ่าแล้วก็อัดขึ้นรูปเพราะแล้วก็เอาเม็ดออกอัดขึ้นรูปอาจจะเป็นเม็ดทุเรียนเหมือนเดิมแต่ไม่มีเม็ดข้างในแล้วนะอ่าอาจจะเป็นเม็ดอ่าหรือไปทำแยมทำขนม
อ่าเป็น ครับ อืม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  อืมโหอันนี้ อันนี้เป็นนวัตกรรมเลยนะ
มันเป็นจริงๆ
หลังจากนี้ไปเนี่ยเราควรค้าขายแบบไหนเพื่อให้มันยังคงรักษาผมใช้คำว่าเสถียรภาพเนาะ
ประเด็นหลักคือเน้นคุณภาพก่อน
ครับ
แบรนด์
อืม
พอคุณภาพได้ปุ๊บสร้างแบรนด์ของแต่ละบุคคลให้ได้เลย
ของแต่ละสวน
ทุกวันนี้ ผู้ส่งออก คุณขายแบรนด์นะ
อืม
แบรนด์ไหนดีราคาถึงจะลงแบรนด์นี้ขายได้ตลอด
ใช่ใช่อันนี้ผมเห็นด้วยครับ
ไม่ตายนะแต่บางแบรนด์นี่ที่
ใช่ใช่ครับ
no name หรือแบรนด์ไม่ติดอันดับของไม่มีเกรดนี่
ไม่ได้ทำคุณภาพ
จบชีวิตครับ
ก็ไปไปตามกลไก
อ่ากลไกราคา
ราคา อืม
ของดีและถูกมันไม่มีในโลกหรอก
อ่าจริงครับอันนี้เห็นด้วย
ไอ้ของถูกและยิ่งถูกก็มันก็ไม่ได้อีกไม่มีคนซื้ออยู่ดีเพราะมึงซื้อไป
เออ ไม่มีคนซื้อ
เอาไปทำอะไรไปทิ้งเหรอสอง
อืม
จริงๆแล้วเราเราควร มีราคากลางอย่างที่ผมบอก
อืมอืมอืมควรมีราคา
ใช่ให้ละ
ราคาคร่าวๆ
ราคากลางตรงนี้ก็คือมันจะบ่งบอกว่า
ในแต่ละช่วง
ถ้าเราทำช่วงออกผลผลิตออกช่วงนี้ราคากลางควรจะอยู่ประมาณนี้เราควรจะลงทุนเท่าไหร่
อืม อ่าบริหารจัดการต้นทุนที่ดีขึ้นเพราะเรารู้ราคาขายเราละ
เรารู้แล้ว
อ่าครับ
เรามีราคาขายในในราคากลางตั้งหลักแต่ทุกวันนี้สวนเนี่ยทำไม่รู้
อืมอืมอืม อืม
เมื่อไม่รู้ปุ๊บมันเลยซื้อขายล่วงหน้าไง
อืม
ถูกไหมฮะ
อืมอืมใครให้ราคาดีก็เอาก่อนเลย
คำว่า ไปก่อนเลย เสร็จแล้วก็เอาเงินอนาคตมาใช้เนี่ยมันใช่ไหมเนี่ย
อืมแสดงว่าถ้าพูดอย่างนี้มันแบรนด์น่าจะมีบทบาทสำคัญสุด
นี่ไง
มันมีความเป็นไปได้ไหมครับผมชอบผมใช่ใช่ผมชอบพูดประโยคนี้ผมชอบพูดประโยคนี้ในทุกๆเวทีที่ผมไปนะครับ
ตัวตนไงตัวตนไง
ผมอยากให้ทุเรียนเราเหมือนเหมือนเนื้อวากิวที่มี เอ ห้า เอ สี่ เอ สาม มันจะเป็นไปได้ไหมอย่างนี้ในวงการทุเรียนเราในอนาคต
ต้องทำให้ได้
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 เนาะมันจะได้อย่างที่เราบอกเนื้อหนึ่งเนื้อสองนะอันนี้มันก็อาจจะเป็นเหมือนวากิว เอ ห้า เอสี่เอสาม
คุณคุณจะบังคับทุเรียนให้เป็นเนื้อหนึ่งทั้งหมดอ่ะผมว่ามันไร้สาระ
มัน มันอ่ามันเป็นไปไม่ได้
มันไม่มีทางหรอกเพราะตลาดแต่ละตลาดผู้บริโภคอ่ะ
อืม
อ่าอ่าคนกินเนี่ยมันมีหลายระดับ
อืมอืม
คือคนมีตังก็อยากซื้อดีที่สุดอร่อยที่สุดไอ้คนที่มีตังไม่ถึงอืมฉันแต่ฉันชอบอ่ะ
อืมอืมอืม ประมาณนี้โอเคแล้ว
รสชาติแค่นี้ฉันรับได้แล้วกับค่าเงิน
อืม ผิวพรรณประมาณนี้โอเคแล้ว
โอเคแล้วเพราะนั้นอยากจะบอกเลยพยายามทำแบรนด์ตัวเองไว้
อืม
พยายามทำแบรนด์ครับทุกอย่างจบ
สวนก็ควรมีแบรนด์ของตัวเอง
ต้องมีแบรนด์อย่างเดียวครับต้องมีตัวตนน่ะ
อืมต้องมีตัวตน
คุณเกิดมาคุณยังไม่ตายคุณไม่มีตัวตนไม่ได้
ไม่ไปแจ้งเกิดเนี่ยก็ไม่ได้
จบแล้วจบแล้วครับ
สวนก็ต้องมี
อ่าทุกอย่างเพราะว่าอย่าลืมฮะ
แจ้งเหมือนกัน
ทุกวันนี้เทคโนโลยีเทคโนโลยีหรือเรื่องอะไรมันไฮเทค
ครับ
นะฮะมันเกิดการแข่งขันสูงมาก
อืม
เพราะฉะนั้น คนที่มีตัวตนแล้วคนที่มีผลงานเท่านั้นอยู่ได้แล้วเหลือพืชตัวสุดท้ายแล้วนะฮะ
อืมอืม
เช่นจันทบุรีผมกล้าพูดเลยจังหวัดจันทร์เนี่ย อดีตเราพลอยเลยครับ
ครับ
เฟื่องฟูมากคนจันทร์นี่รวยทุกคนพอพลอยเริ่ม หมดไป
สี่ศูนย์อ่ะสี่ศูนย์ไปปุ๊บ
นากุ้งมานากุ้งหมด ตอนนี้
ยางไปยางก่อนมันจะมีแว็บหนึ่งไปยางก่อนอ่า
อ่ะไปยัง อ่าอ่าตอนนั้นโอ้โหร้อยกว่า
ร้อยยี่สิบอ่า
อ่าถูก
ซื้อเลยลงยางหมด <laughs> เป็นไงล่ะ
เป็นไงทุกวันนี้ เหลือตัวเดียวแล้วนะ
ครับ
เหลือตัวเดียวแล้วนะ แล้วยังมองไม่เห็นตัวอื่นยกเว้นกัญชา